สวัสดีปีพุทธศักราช 2564 ปีวัวทอง รายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขอต้อนรับปีใหม่ โดยอัญเชิญสคส.พระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพรปีใหม่แด่ชาวไทยทุกท่าน สวัสดีปีฉลูวัวพุทธศักราช 2564 ดังนี้ ปีที่แล้วโรคร้ายหมายชีวิต มีคนติดทั่วโลกอยู่มากหลาย คนยังอยู่จนยากลำบากกาย ที่ทุกข์คลายเพราะความรักสามัคคี ปีฉลูวัวใจดีเข้ามาหา มีนมมาให้ดื่มเป็นสุขี สุขภาพของเด็กเติบโตดี ผู้ใหญ่ที่ดื่มนมก็แข็งแรง สวัสดีปีฉลูวัวพุทธศักราช 2564 เมื่อนึกถึงวัวผู้คนก็นึกถึงสัตว์สี่เท้าที่ยังประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อวัวและนมวัวซึ่งเป็นอาหารโปรตีนอันโอชะและอิ่มเอมของมวลมนุษย์ โดยสามารถนำมาเป็นอาหารนานาชนิดนำมาเป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกายได้หลากหลาย ทำให้มนุษย์เติบโตแข็งแรงสมบูรณ์และพบกันในปีใหม่นี้นะคะ รายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ก็ยังคงมาพบกับคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้ โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการนะคะ มาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ค่ะ ทางช่องทาง Facebook Live MSU Radio และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คลื่น 102.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะในช่วงเวลาประมาณ 16:35 น.ถึงเวลา 17 น.นะคะ ก็มีดิฉันกรรณิกาภูผาธรรม นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ และคุณรุจิราเหลืองอุบล บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานบริการสารสนเทศ อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังค่ะ และคุณผู้ฟังที่พลาดในการรับฟังในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ เข้าไปที่ URL library.msu.ac.th รับฟังผ่านช่องทาง YouTube และช่องทาง facebook.com/librarymsu นะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็มีเนื้อหาสาระที่นำเสนอคุณผู้ฟังแบ่งเป็น2ช่วงใหญ่ๆนะคะ ช่วงแรกจะเป็นช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ โดยคุณรุจิราเหลืองอุบลจะนำเอาทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจจากหนังสือ หรือว่าสาระบันเทิงจากภาพยนตร์มาแจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะและต่อจากนั้นก็จะเป็นช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งจะนำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการและมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่เป็นสิทธิประโยชน์ของนิสิตอาจารย์บุคลากรตลอดจนนักเรียนโรงเรียนสาธิตและผู้ใช้บริการนะคะเพื่อให้ได้รับทราบและได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะส่วนในช่วงที่2จะเป็นช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างค่ะช่วงนี้จะนำเสนอเกร็ดความรู้หรือว่าสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ ที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาสุขภาพอนามัยการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมทางด้านเทคโนโลยีหรือว่าทางด้านขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปวัฒนธรรมและอื่นๆนะคะนำมาฝากให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะและในช่วงแรกของสัปดาห์นี้นะคะคุณรุจิราเหลืองอุบลจะนำเอาสารสนเทศที่เป็นหนังสือและภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ3เรื่องด้วยกันค่ะหนังสือดีที่น่าสนใจเรื่องแรกเป็นเรื่องเที่ยวมหาสารคามทั้งปีไม่มีเบื่อค่ะเรื่องที่2เป็นเรื่องวิทยาทรรศน์รวมผลงานวิชาการทางปรัชญาและศาสนาเรื่องที่3เป็นเรื่องเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ส่วนช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งค่ะช่วงนี้ดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการที่น่าสนใจและเป็นสิทธิประโยชน์ของนิสิตอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามสัปดาห์นี้นำมาฝาก2เรื่องด้วยกันค่ะข่าวแรกเป็นข่าวแนะนำบริการสอนการเรียนรู้สารสนเทศ Information Literacy ข่าวที่2เป็นข่าวแสดงความยินดีกับบุคลากรค่ะและในช่วงท้ายของรายการในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างนะคะช่วงนี้จะนำเอาสาระความรู้หรือว่าเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์นำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันในช่วงปีใหม่นี้นะคะขอนำเรื่อง9ต้นไม้มงคลเหมาะเป็นของขวัญปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่หรือเปิดกิจการเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามรับฟังกันให้ได้ในช่วงท้ายของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ไปรับฟังแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจกับคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกันก่อนเลยค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มาพบกับช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ สัปดาห์นี้ดิฉันรุจิลาเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจน่าติดตามมาฝากคุณผู้ฟัง3เรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรกเที่ยวมหาสารคามทั้งปีไม่มีเบื่อ ผู้แต่งสำนักงานพัฒนาชุมชนมหาสารคาม หนังสือเรื่องเที่ยวมหาสารคามทั้งปีไม่มีเบื่อ รวบรวมเนื้อหาที่น่าสนใจ ได้แก่ ประวัติจังหวัดมหาสารคาม รวมสถานที่สำคัญได้แก่ วัด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปวิลเลจ บ้านท่าตูม บ้านแกดำ บ้านนาเมือง บ้านดอนดู่ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่องเที่ยวมหาสารคามทั้งปีไม่มีเบื่อ เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียกสเสือ 915.9344 พพาน 63 ททหาร ศูนย์สารนิเทศอีสานสิรินธรชั้น 2 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไปวิทยาทรรศน์รวมผลงานวิชาการทางปรัชญาและศาสนา ผู้แต่งวิทยา ศักยาภินันท์วิทยาทรรศน์เป็นหนังสือรวมผลงานวิชาการทางปรัชญาและศาสนาของรองศาสตราจารย์ดร.วิทยา ศักยาภินันท์อาจารย์ประจำภาควิชาปรัชญาและศาสนา คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พิมพ์เนื่องในวาระเกษียณอายุจากการเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย เปลี่ยนสถานภาพที่จะมาถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2561 คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่องวิทยาทรรศน์รวมผลงานวิชาการทางปรัชญาและศาสนา เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 294.3 วแหวน 73 วแหวน หนังสือทั่วไปชั้น 3 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไปเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ ผู้แต่งบุญรักษาสุนทรธรรม หนังสือเรื่องเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ที่รองศาสตราจารย์บุญรักษาสุนทรธรรม ในฐานะผู้มีโอกาสถวายงานด้านดาราศาสตร์มาเป็นเวลากว่า2 ทศวรรษเขียนขึ้นมานี้จึงเป็นบันทึกที่ทรงคุณค่าที่แสดงให้เห็นถึงสายพระเนตรอันกว้างไกลในการที่จะนำดาราศาสตร์มาเป็นเครื่องมือพัฒนาคน ผู้เป็นปัจจัยหลักในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนสืบไป คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่องเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก 923.1593 ททหาร 84 จจาน ห้องหนังสือประวัติศาสตร์ชั้น 4 ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ A เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับคุณกนิกาภูผาธรรมในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง มาพบกันในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการและมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบดังนี้ค่ะข่าวแรกเป็นข่าวแนะนำบริการสอนการเรียนรู้สารสนเทศ Information Literacy สำนักวิทยาบริการให้บริการสอนการเรียนรู้สารสนเทศ Information Literacy จัดให้สำหรับนิสิตอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะเพื่อให้สามารถเข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศได้ตรงตามความต้องการค่ะและสามารถใช้ทรัพยากรสารสนเทศต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ในการสนับสนุนการเรียนการสอนการวิจัย และประกอบผลงานวิชาการค่ะ มีโปรแกรมการอบรมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในวันเวลาราชการนะคะ ซึ่งมีหัวข้อการอบรมที่น่าสนใจได้แก่ Library Tour ค่ะ เป็นการแนะนำแหล่งเรียนรู้สารสนเทศที่สำนักวิทยาบริการจัดให้บริการนะคะ การสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศจากเว็บ OPAC อันนี้ก็จะเป็นการสืบค้นพื้นฐานเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ทรัพยากรสารสนเทศที่เป็นการเริ่มต้นในการค้นหาทรัพยากรสารสนเทศโดยสืบค้นจากเว็บ OPAC ค่ะ หัวข้อที่ 3 เป็นการสืบค้น e-book หัวข้อที่ 4 เป็นแนะนำการคัดเลือกวารสารเพื่อการตีพิมพ์นะคะ หัวข้อที่ 5 เป็นการแนะนำการสืบค้นฐานข้อมูลออนไลน์ Database หัวข้อที่ 6 เป็นการสืบค้นงานวิจัยและวิทยานิพนธ์นะคะ และหัวข้อที่ 7 เป็นการแนะนำการจัดการบรรณานุกรมด้วยโปรแกรม EndNote และ Mendeley ทั้งนี้นิสิตอาจารย์หรือบุคลากรที่สนใจสามารถระบุวันเวลาและสถานที่ในการรับการอบรมได้ตามความสะดวกของแต่ละท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่มนะคะ สมัครเข้ารับการอบรมออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ เข้าไปที่ URL library.msu.ac.th เลือกที่หัวข้ออบรมแนะนำการสืบค้น แล้วเลือกหัวข้อที่สนใจที่ต้องการอบรมตามโปรแกรมนะคะ หรือติดต่อมาได้ผ่านทางบรรณารักษ์บริการตอบคำถามและช่วยการค้นคว้าชั้น 2 สำนักวิทยาบริการอาคาร A ค่ะ โทรศัพท์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 043 754 322-40 ต่อหมายเลขภายใน 2436 หรือ 2405 นะคะ และในช่วงป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ ทางสำนักวิทยาบริการก็จะจัดโปรแกรมแนะนำการสืบค้นหรือว่าการออกไปให้บริการห้องสมุดพบคณะผ่านทางการไลฟ์สดก็จะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สามารถติดตามได้ผ่านทาง facebook.com/librarymsu นะคะข่าวที่ 2 เป็นข่าวแสดงความยินดีกับบุคลากร สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอแสดงความยินดีกับนางสาวน้ำลินเทียมแก้วบรรณารักษ์ชำนาญการ เนื่องในโอกาสที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่นมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2563 กลุ่มหน่วยงานสนับสนุนการเรียนการสอนเทียบเท่าคณะค่ะ โดยสภาคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ดำเนินการคัดเลือกบุคลากรดีเด่นเพื่อเชิดชูเกียรติบุคลากรที่ปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากรมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานของบุคลากรนะคะ ซึ่งทางรายการก็ขอแสดงความยินดีกับคุณน้ำลินเทียมแก้วไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะและในช่วงนี้ไปรับฟังช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันต่อเลยค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง มาพบกันในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างในรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะช่วงนี้ทางรายการมีสาระน่ารู้อยากจะเชิญชวนปลูกต้นไม้หรือว่ามอบต้นไม้ไม้มงคลเป็นของขวัญปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่หรือการเปิดกิจการต่างๆนะคะในเรื่อง9ต้นไม้มงคลเหมาะเป็นของขวัญปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่หรือเปิดกิจการขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ decor.mthai.com ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ การปลูกต้นไม้นอกจากจะเป็นการสร้างความร่มเย็นภายในจิตใจแล้วนะคะยังเป็นการช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมของโลกอีกทางหนึ่งค่ะเพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดมีความสำคัญต่อระบบนิเวศและมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะทั้งมนุษย์และสัตว์หากมีต้นไม้เพิ่มมากขึ้นสภาพอากาศก็จะดีขึ้นตามไปด้วยดังนั้นความเชื่อเรื่องไม้มงคลจึงเป็นสิ่งที่ดีการลองปลูกต้นไม้มงคลของตัวเองก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเพราะว่านอกจากจะเป็นมงคลกับตัวเองและที่อยู่อาศัยแล้วนะคะหากทุกคนปลูกต้นไม้เพียงคนละต้นก็จะมีส่วนช่วยดูแลสภาพแวดล้อมของเราได้ในระยะยาวเลยทีเดียวค่ะหากคุณกำลังมองหาของขวัญที่มีความหมายดีๆใช้ได้สำหรับทุกๆวาระมงคลและมอบให้ได้กับผู้รับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ขอแนะนำ9ต้นไม้มงคลที่เหมาะสำหรับเป็นของขวัญปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่หรือว่าเปิดกิจการนะคะเพราะว่านอกจากการปลูกต้นไม้แล้วยังช่วยลดโลกร้อนสร้างบรรยากาศสดชื่นร่มรื่นแล้วความหมายดีๆของต้นไม้มงคลเหล่านี้ก็ยังจะทำให้ผู้รับยิ้มแก้มปริอีกด้วยค่ะเรามาดูต้นแรกกันเลยนะคะก็คือต้นวาสนาค่ะเชื่อว่าหากปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้านจนต้นวาสนาออกดอกจะช่วยให้คนในครอบครัวได้รับโชคลาภต้นวาสนายังเป็นไม้ยืนต้นทนทานทุกสภาพดินฟ้าอากาศนะคะสูงได้ถึง 2-7 เมตรออกดอกในฤดูหนาวหรือช่วงที่มีอากาศเย็นนะคะสามารถเติบโตได้ในดินทุกประเภทแต่ชอบดินร่วนซุยดินร่วนปนทรายมีความชื้นปานกลางจนถึงสูงชอบแสงแดดจัดตลอดวันหรือครึ่งวันนะคะ 2 โป๊ยเซียนค่ะนำมาซึ่งโชคลาภควรตั้งไว้หน้าบ้านทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เติบโตได้ดีในดินร่วนนะคะ ระบายน้ำดี หรือดินร่วนปนทราย ชอบแสงแดดตลอดวันค่ะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย หากปลูกแล้วให้ดอก 8 หรือว่า 16 ดอก เชื่อว่าจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ไม้มงคลต้นที่ 3 ต้นออมเงินออมทองนะคะ ชื่อดีเป็นมงคลเชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มพูนเงินทองสมชื่อค่ะต้นออมเงินออมทองเป็นพันไม้เลื้อยที่มีลำต้นเป็นเถาควรรดน้ำบ่อยๆ เพราะต้นออมเงินออมทองต้องการน้ำมาก และต้องการแสงแดดจัดด้วยนะคะ ควรปลูกในดินร่วนซุยที่มีความชื้นสูง และควรใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเดือนละ 1-2 ครั้งนะคะ คนโบราณเชื่อว่าบ้านไหนปลูกต้นออมเงินออมทอง จะทำให้มีเงินมีทองมาก เพราะเป็นไม้มงคลเหมือนชื่อต้นนั่นเองค่ะ ต้นที่ 4 ต้นรวยล้นฟ้า ราชาแห่งไม้ประดับ คนโบราณเรียกว่าว่านเขียวหมื่นปี หรือว่านขันหมาก ต่อมาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานชื่อใหม่ และได้รับการยอมรับให้เป็นราชาแห่งไม้ประดับ คนไทยถือเป็นไม้มงคล จึงได้ตั้งชื่ออิงไปทางความหมายที่สื่อถึงโชคลาภ เช่น บัลลังก์ทองเศรษฐี กวักมหามงคล เฮงเฮงเฮง กวักเงินกวักทอง เพชรน้ำหนึ่ง พาร่ำรวย โพมหามงคล บัลลังก์ทับทิม รัตนรุ่งเรือง รวยรายวัน ทรัพย์มงคล มงคลมณี มงคลสยาม อัญมณีสีแดง อัญมณีสีขาว และแน่นอนว่าจะต้องมีรวยล้นฟ้า เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ รวยล้นฟ้าจัดเป็นไม้มงคล ซึ่งเชื่อว่าหากประดับไว้ที่บ้านจะช่วยเสริมสิริมงคลและโชคลาภให้กับผู้ปลูก อีกทั้งยังพัฒนามาจากต้นเขียวหมื่นปีหรือต้นแก้วกาญจนา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นว่านคงกระพันชาตรีค่ะ จึงถือเป็นไม้ที่สวยงามและเสริมสง่าราศีแก่สถานที่ปลูกด้วยค่ะ ต้นที่ 5 ว่านรวยไม่เลิก ชื่อเป็นมงคลนะคะ ถ้าปลูกได้ออกดอก เชื่อว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภเข้าบ้าน รวยไม่เลิกเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุได้หลายปีค่ะ จัดเป็นพืชในวงเดียวกับลิลลี่ ประโยชน์นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในกระถางหรือว่าปลูกลงดินในบริเวณบ้านหรือสวนนะคะ เช่นริมทางเดินริมรั้วริมระเบียงเป็นต้น มีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้มงคลหากปลูกเลี้ยงไว้จะเกิดความเป็นสิริมงคล ทำให้เกิดโชคลาภร่ำรวย ถ้ามีดอกออกเมื่อไหร่ก็จะทำให้มั่งมีมากยิ่งขึ้นค่ะต้นที่ 6 ต้นนางกวักค่ะ กวักเงินกวักทองเข้าบ้านกิจการรุ่งเรือง เหมาะกับเป็นของขวัญในโอกาสเปิดกิจการเปิดร้านต่างๆ ปลูกต้นนางกวักเอาไว้จะช่วยทำให้กิจการรุ่งเรือง ลูกค้าเยอะและค้าขายดีนะคะ สำหรับในประเทศไทยรู้จักกันในชื่อนางกวักใบโพ ว่านกวักสีมหาโพธิ์ว่านทรหด และว่านเศรษฐีใบโพธิ์ปลูกไว้จะช่วยเรียกโชคลาภและความร่ำรวยนะคะ ชาวจีนยังเชื่ออีกว่าหากปลูกเอาไว้จะทำให้มีอายุยืนยาวด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังว่ากันอีกว่าหากใครกินหัวและใบของต้นนางกวักเข้าไปจะทำให้คงกระพันชาตรีและมีเมตตามหานิยมค่ะ ไม้มงคลต้นที่ 7 ต้นใบละบาทควรปลูกไว้ทางทิศตะวันตกนะคะ ความเชื่อปลูกแล้วใบดกจะทำให้มีเงินมากมาย 1 ใบเท่ากับ 1 บาทค่ะ ต้นใบละบาทหรือต้นใบระบาดเป็นไม้ยืนต้นประเภทเถาเลื้อย ชอบเลื้อยไปตามกิ่งไม้นะคะ หรือว่าต้นไม้ใหญ่ควรปลูกในดินร่วนซุยหรือดินผสมอินทรีย์ที่มีความชื้นปานกลางนะคะ และควรตั้งอยู่ในที่ที่แสงแดดจัด นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับในแปลงปลูกเพื่อประดับบริเวณบ้านและสวนนะคะ โดยทำเป็นร้านหรือว่าซุ้มเพื่อให้ลำต้นเลื้อยขึ้นไปได้ แต่คนไทยโบราณจะนิยมปลูกไว้ริมรั้วบ้านนะคะ เนื่องจากสะดวกต่อการเกาะเลื้อยและแผ่ขยายลำต้นไปได้ไกลนะคะ คนโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นใบระบาดหรือว่าใบระบาดไว้จะทำให้ร่ำรวยด้วยจำนวนใบที่มากขึ้น ก็จะทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ใต้ใบยังมีสีคล้ายกับเงินที่เคลือบอยู่อีกด้วย และเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัยควรปลูกต้นใบระบาดไว้ทางทิศตะวันตกและให้ปลูกในวันอังคารนะคะ โบราณเชื่อกันว่าการปลูกไม้เพื่อเอาประโยชน์ทั่วไปทางใบให้ปลูกในวันอังคารค่ะต้นไม้มงคลต้นที่ 8 ต้นกวนอิมเงิน ปลูกไว้ทางทิศตะวันออกแล้วจะมีฐานะดีเป็นเศรษฐีค่ะ กวนอิมเงินเป็นไม้ยืนต้นควรปลูกในดินร่วนซุยและดินร่วนปนทรายนะคะ ที่มีความชื้นสูงชอบน้ำมาก ชอบแดดจัดๆ คนโบราณเชื่อว่าบ้านไหนปลูกต้นกวนอิมเงินไว้จะทำให้คนในบ้านมีฐานะดี ทำให้ร่ำรวย เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณใช้ประกอบในพิธีบูชาพระเจ้าและพิธีมงคลทางศาสนาค่ะ ควรปลูกเอาไว้ทางทิศตะวันออกจะช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่บ้านและผู้อาศัยมากยิ่งขึ้นนะคะและไม้มงคลต้นที่ 9 ก็คือกระบองเพชร เชื่อกันว่าปลูกแล้วการงานก้าวหน้ากิจการรุ่งเรือง นำโชคลาภมาสู่ครอบครัวนะคะควรปลูกในดินร่วนปนทรายความชื้นปานกลางควรรดน้ำ 7-10 วันต่อครั้งก็พอแล้วนะคะเชื่อกันว่าปลูกต้นกระบองเพชรแล้วจะทำให้กิจการงานก้าวหน้าจะได้เลื่อนหน้าที่การงานเร็วและจะพาโชคลาภมาสู่ครอบครัวถ้าบ้านไหนปลูกกระบองเพชรให้เกิดดอกได้มากและสวยงามแล้วก็แสดงว่าผู้นั้นจะมีโชคลาภจะได้เงินได้ทองไม่ขาดมือเลยค่ะ คุณผู้ฟังก็ได้รับปีใหม่กับต้นไม้มงคลมากประโยชน์และยังที่นำมาซึ่งกำลังใจนะคะความหมายดีๆเป็นกุศโลบายจูงใจให้ผู้พบเห็นเป็นเจ้าของได้ตระหนักถึงเป้าหมายค่ะความร่ำรวยให้ขยันทำมาหากินรู้จักเก็บออมมัธยัสถ์ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจแบบไหนก็ย่อมฟันฝ่าอุปสรรคไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนนะคะการปลูกต้นไม้นอกจากจะเป็นการสร้างความร่มเย็นภายในจิตใจแล้วก็ยังเป็นการช่วยดูแลสภาพแวดล้อมของโลกอีกทางหนึ่งค่ะสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอสนับสนุนการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้สำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดค่ะและก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านได้เข้ามาติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการผ่านช่องทางที่เรามีให้บริการหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ url library.msu.ac.th ทางแฟนเพจ Facebook facebook.com/librarymsu ช่องทาง LINE แอดนะคะ @msulibrary ช่องทาง Instagram เข้าไปที่ library_msu ช่องทางแอปพลิเคชันเข้าไปที่ MSU Library Go Smart และช่องทาง TikTok เข้าไปที่ @msu_library นะคะก่อนจากการก็ยังคงฝากความห่วงใยถึงสุขภาพอนามัยของคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะกับสภาพอากาศนะคะและใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทกาดอย่าตกค่ะใส่แมสเมื่อออกจากบ้านเว้นระยะห่างกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวล้างมือบ่อยๆด้วยความห่วงใยจากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันกรรณิกาภูผาธรรมคุณรุจิราเหลืองอุบลพร้อมด้วยคุณอารยะเสนาคุณต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ